<laughs> กำลังมันครับเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดธุรกิจอีหยังบุเพิ่นจับกบได้เมื่อคืน <laughs> คือมาแต่เว้นป้า
เอานัดกับไอ้รัดไว้ได้มื้อเนี่ย
ไหน
นัดกับไอ้รัดไว้ไอ้รัดว่ามาแต่เว้นเด้อว่าซั่นว่า
สิเฮ็ดหยังมื้อนี้
เอากะสิภารกิจกะสิไต่เขียดคือเก่าแล้ว มื้อนี้สิเอากบ
<laughs> เดี๋ยวกบ
หากบเดี๋ยวกบไปเลี้ยง
หลังจากเมื่อคืนได้กบแม่นบ่
แม่นค่ะ
ใส่เครื่องไม้เครื่องมือดิ
ดีแล้วเครื่องใหม่เครื่องมือเดี๋ยว
<laughs> พร้อมแม่นบ่มื้อนี้
พร้อมเมื่อคืนได้ยินข่าวไว้ไอ้เกิดได้5 โลอันบ่
ได้หาโลได้กบ10 กว่าตัว
ได้กบ 10 โต
ว้าว
ได้อึ่งโลนึง
เพิ่นต้องจอบ
ได้เขียด
พี่เกิดรักกันเพิ่นต้องจอบ
บ่แม่นเฮาเข้าบ้านแล้วเพิ่นออกมาเด้อไงตีหนึ่งพุ่นเนาะไผสิอยู่
แต่ว่าช่วงเฮามานั่นฝนมันตก
แม่นฝนมันตกฟ้าเหลี่ยม
แม่นครับเส้นที่พี่น้องเห็นเนาะพี่วิวเนาะอันนี้เนาะนี่เนาะน้ำสายทางนี่ครับนี่
แม่นค่ะแม่นน้ำสายทางเนี่ยแม่นเลย
กะว่าเฮาขี่รถมานี่ครับนี่ เต็มหมดเลยครับนี่ยามมื้อคืน
นี่ถ้าเบิ่งรถมือแรงนี่มันสิออก
เพิ่นไถเนาะ
ถ้าเจ้าไถไหมเนี่ย
นี่ครับ อันนี้หูแง่เลยนี่โอ้เยี่ยวใส่บ่วง
เหยียบกิ้งกือมึงดู
เอาเบิ่งพี่น้องนี่เยี่ยวใส่บ่วงแง่ นี่ แสดงว่าได้แล้วคือได้บ่
เอาอย่าไปยำเพิ่น
บ่เพิ่นใส่ไว้
เพิ่นบ่เหยียบกิ้งกือ
เอากิ้งกือโอ้นี่พี่น้องกิ้งกือตกสั่ง เคยเห็นบ่ชีวิตอ้ายคือกิ้งกือตกสั่งหางสีเกเด นี่ครับสายทางนี่ยามมื้อคืนนี่เต็มไปเบิดเลยครับนี่เดี๋ยวมื้อแลง คนก็สิมาหลายแน่นอนมื้อแลงเพราะว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังซี่เนาะแม่คิดว่าเอ้าตั้งเป้าไว้ เที่ยวหลายซะในมื้อแลง
แล้วแต่รัฐ
แล้วแต่
แล้วแต่รัฐสิพาไป
วันนี้กบตัวเมื่อคืนนี่เป็นจุดจังไหนก็กบตัวเมื่อคืนจังไหนเอาเว้าสู่พี่น้องฟังถ้าเพิ่นสนใจธุรกิจ
เอา พอเฮาจับแล้วมันก็ห่วงเนาะ มือผู้หญิงจับเด้มันห่วง <laughs> ก็เลยค่ะเอ้ามันก็เป็นตาฮักแท้
โอ้แต่มันแต่ฮักอีหลีพี่น้องมันเป็นกบธรรมชาติกบเลี้ยงๆเนาะ
แม่นตัวเหลืองๆค่ะ
หน้ามันรอๆจังไหนพี่น้อง
ใครเป็นคนกันรอขนาดเลย
แม่นครับให้พี่น้องติดตามกันมื้อแลงหมู่ผมกับทีมงานสายซุ่มสิพากันได้หลายส่ำใดรอติดตามนะครับพี่น้อง
มื้อนี้ฝนก็สิบ่ตกก็สิบ่ได้ซ้อมลำแล้วก็ไอ้ตัว
<laughs> ครับเนี่ยออกมาคือบ้านหมอลำเขาถึงมาซ้อมหลอกซ้อมลำอยู่ทงหน้าพร้อมฝากติดตามครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เมยวิวเริ่มเตรียมอุปกรณ์ ความพร้อมเช็คความพร้อม พัก ถุงนี่ถุงใส่เลย
นี่เด้ถุง
ใส่ถุงใส่
อันนี้บ่
ลองย่างมือไฟเบิ่ง ไปลองมึงแค่นี้กันนะ
ไป
ไปลองมึง
ไปเบาไปป่ะ
บ่นี่ไปลองให้ทั้งไตนี่พี่วิว ทั้งไตนี่ทาง
ยืมอันฟ้าไว้นะ
เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเรากลับมา ไปลองโคมไฟพี่วิวกันครับ บทเรียนที่เมื่อคืนนี้ที่จำได้บ่นะครับ
นี่บ่
เอา
เขียดอีหยังนี่ตัวน้อย
เอาสิปล่อยพี่วิว
มันเขียดอีหยังนี่
เอารถ โอ้ยมันตัวน้อยโพดปล่อย
ตัวน้อยแห้ง แต่มันอยู่เลยได้นี่
เอออยู่กับปล่อยมัน อึ่งกันน่ะ ไปลงทงใต้ลองมึง
ตรงไหน
นี่ทงใหญ่ๆบ่นี่ทงใหญ่นี่
นี่บ่ มันก็สิมี
มีเมื่อคืนนี่พลาดไปหลายตัวอยู่
ไฟไหม้โดนแล้วมันก็สิมี
มีนี่แหละครับเมื่อคืนนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆผมพลาดหลายตัว แมงเมาก็เริ่มออกแล้วครับพี่น้อง เอาใส่ระบบการไต่แบบเมื่อคืนนี้สอนจังใดไป
เดี๋ยวให้ไฟไหม้ก่อน
มันกว้างแม่นบ่
เดี๋ยวให้ไฟไหม้ก่อน
เฮ็ดให้มันต่อมๆเฮ็ดไฟ ต่อมๆ คือบ่อันสีแดงของแม่วะ
อันใด
อันแดงๆเออใส่อันนี้ละเอาพอได้ดอกลองมึงอันนี้ก่อนไปพุ่นยังเปลี่ยนเออ
เดี๋ยวมันขึ้นใส่อันใด
ได้แล้ว
นี่เหรอ
นี่ไปน้ำซ้ายนี่ก่อนได้ยินเสียงมันห้องบ่ แอบแอบอยู่
โอ้ยฟองบ่กินมันไก่
เออเอาบ่เอาไก่ไป
เด้นั่นเด้บ่
ไป
นั่นบ่
เออลองไปเบิ่ง อีตาดีเลยเอาลองใกล้ๆคน <laughs> ไกลโพด
นั่นแม่น
ไป
เอาอย่างดู
อันแม่นลองเบิ่งเลย
ลองดู นี่มันตาแมงมุม มันมีน้ำขังบ่ล่ะ
บ่มี
ย่างไปตกน้ำ อุ้ยขี้ตม
เอ้ย ขี้ตมนี่สินั่นดินั่นดินั่นดิเต้นแล้วน่ะ อุ่นแห่งดื่มดับดื่มดับเลยนี่นี่นี่พี่วิว ทางขวาทางขวา ไต่มาอีกไต่กลงมาอีกนิดนึงนั่นแหละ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  นั่นแหละเห็นไปนั่น บ่ทางขวาอีกนิดนึงเอียงเอียงเออนั่น แม่นบ่ ยายก็เห็นเต้นดุกดักดุกดัก
เนี่ยตาแมงมุม
บ้าคือตาแมงมุม
เอาใส่ไฟใส่หัวบ่เปลี่ยนมันเป็น
ลองมึงครับ
ว่ามันเลยเกิดเนาะ
หึคือห่วงล่ะ
ไอ้ลัดนะ นั่นแม่นบ่นั่น
ไปเบิ่ง มันคือสิไกลเลย
มันไกลโพด มันคือบ่ออกว่ะ
แค่ได้คำ
ออกมาเด้อ
ลอง
โอ้ยมันจะตก
ลองใส่ระบบการที่เขา ว่าซุมนั้นเฮาจังใดมันก็ได้อยู่แล้วไงครับเฮาลองมึงกัน ไฟเฮามีหลาย
ว้าย ผู้ใดล่ะมาสั่งเอาโลนึง
ไต่บ่คันได้เพิ่นขวาโลนึงแล้วครับพี่น้อง เบิดบ้านโดนเข็มเดียวว่ามีวิวหากินเขียดมานี่ดิโอ้ตะกะแตนด้วยนี่
ผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะอันบ่ เสียงลุงเรียนบ่
ญาติแม่นครับเสียงก็ยังนุ่งอยู่
แม่นเราไปหน้าเราล่ะเรามาแต่หน้าทุ่ง มันมีแต่ตาแมงมุมมันบ่มีตาเขียด
นั่นดินั่นดินั่นดิมันขึ้นกระโดดขึ้นฟังย้อยๆอยู่น่ะ พี่ทางพี่เออนั่นนั่นนั่น นั่นเด้นั่นนั่น เอาเลย
แม่นบ่
แม่นแม่นนั่นละนั่นละตาเขียด เล่งเข้าไป
บ่แม่นเนาะ ใบไม้ ไม่ใช่เลย ตัวดอก
นี่คันออกบ่
มันท่านออกมันจะเว้นโพด บ่ทั้งหม่องนี้มันบ่ได้จุด มันจุด
มันจุดได้โดนแล้ว
แม่นค่ะ มันต้องจุดใหม่ๆมันค่อยออก
โอ้มันสิออกก็คือ มันต้องจุดใหม่ๆเห็นบ่
มันออกจากเฟืองที่เขาเจ้าจุด
โอ้นี่ดิพี่วิวมันมีแต่ตัวน้อยๆเนาะส่วนนี้เห็นบ่นี่ ไป
เกียดจะหน้าหน่อยอึ้งหน่อย
โอ้นก
บ่มีคันมีมันเต้นละ
เป็นสีเขียวไปบองแต่อันนั้นเด้นี่ บองเพิ่นหมานกบเมื่อคืนนี่เนาะ
มันหน้าไอ้ตุอะ
สิเลี้ยงอีหลีนบ่กบ
เอาเลี้ยงซะเนาะ เอาไปแล้ว
มีโครงการสิเลี้ยงย้อนนั่นจับกบได้เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง กบมันก็ ฉลาดอีหลีกบตัวนั้น โอ้นี่มันมีแต่อึ่งหน่อยเนาะ มันขึ้นโคกคือยังเพิ่นว่าได้นี่
เนี่ยมันขึ้นไปพุ่นแล้วติดถนนติดมันต้องงั้นหน้าติดถนนคือของไอ้ตุเนี่ย
หน้าห้อมมันกินบ่ลงมาเนาะ ปะอันน่ะ ถือว่ามาลองไฟ
อันนั้นฮ้อนนี่มีอยู่จังสิ ถือว่าเฮามาลองไฟ ผักบุ้ง
เพราะว่ามื้อนี้สิมีทีมงานออกมาหลายคนครับ
เราออกมาแล้วเนี่ย รัดเห็น
ว่าพี่รัดออกมาแล้วบ่
ออกมาแล้ว
พี่รัด พี่เกิดรัก นั่นดิ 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 นั่น ตาม ตามเลย นั่น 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 ใส่อีก ใส่อีก กลับก้มลงมาอีก นั่นแหละ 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 ตามเลย ตามเลย นั่น ตามเลย นี่ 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 ตามเลย นี่ ตามเลย นี่ โอ้ เขียดตะปาด หามึงเอ้ย <laughs> โอ้
ขาบักยาวนี่ ตาก็ใหญ่ๆ เขียดตะปาด
คุณเขียดตะปาดครับพี่น้อง นี่เขาบอกเอาเขียดตะปาด ไป เดี๋ยวมาทดลองไฟครับ เบิ่งรีวิว นี่รองเท้าในการ
อะไรคะ
เคยใส่แต่อันชุด
เออ ก็จังซี่ล่ะ
มันต้องรัดกุมแม่นบ่
เดี๋ยวเรียน อุ้ย นี่ดิ
เฮ้ย
ตัวน้อยไหม
เฮ้ย ลองไปจับเบิ่งกันว่าแม่นอีหลี ได้แล้วสิมาเบิ่งให้ พี่น้อง ผมเซ็ตอุปกรณ์ผมก่อนครับวันนี้ครับ รอติดตามว่าหมู่เฮาสิได้บ่เด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วพี่น้อง สรุปยอดมื้อนี้ครับ ผ่านหรือไม่ผ่าน มื้อนี้ได้กบ ฝีมือมีโอ้ มีตัวใหญ่ๆ อันนี้ครับ บัดนี้ก็สิเดินทางแล้วพี่น้อง เฮาสิเอาไปเลี้ยงนะครับ นี่สิซุ่มรังกบนี่เนาะ ซุ่มกบมันสิบ่มีเส้นจังซี่เด้เนาะ นี่แม่นบ่ เบิ่งกบนี่สิเป็น
หมดเลย
มีแต่ลูกกบทั้งนั้น นี่นะครับ ธุรกิจของเมียวิวต่อไปก็คือ จะเอากบ เลี้ยงกบ เพาะพันธุ์กบเนาะพี่วิวเนาะ เป็นไงมื้อนี้
มื้อนี้เมื่อย
อ่ะ เมื่อยแนวใด
เมื่อยบ่มีเขียด
เมื่อยบ่มีเขียด ย่างจนขาลาก อ่ะ
ไปไป เมื่อมา
อ๋อ เมียบ่มีเขียด เอาได้จักโตมื้อนี้
บ่ได้จักโต นี่ไง ฝีมือ
นี่โชว์กันนะ ป๊าด หากินเก่งอยู่นะครับ นี่คือเพิ่นจะไปเลี้ยงนะครับ ซุมใดเป็นกบสิไปเลี้ยงเนาะ
กบเบิดเลยนี่
แม่นบ่ เอาพี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้ ติดตามบ่อเลี้ยงกบแม่วิวด้วย
มีขี้แตก
ครับ โอเคครับ ส่ำนี้ก่อนครับ